เอาละครับมาถึงสกู๊ปแรกของเราในวันนี้นะฮะก็เป็นเรื่องราวของการไปทำโพลครับไปสำรวจนะครับว่าหน้าร้อนแบบนี้เนี่ย ประชาชนชาวไทยอยากจะดูใครถ่ายชุดว่ายน้ำมากที่สุดนะครับไปขยายพร้อมๆกันครับว่าใครมาเป็นอันดับหนึ่งเชิญครับ
ศูนย์สำรวจความคิดเห็นนิด้าโพลสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์นิด้าเปิดเผยผลสำรวจความคิดเห็นของประชาชนเรื่องนางเอกกับการถ่ายแฟชั่นชุดว่ายน้ำโดยสอบถามความคิดเห็นจากประชาชนทั่วประเทศกระจายทุกระดับการศึกษาและอาชีพรวมทั้งสิ้นจำนวน 1,247 หน่วยตัวอย่างเกี่ยวกับความนิยมของประชาชนที่มีต่อการถ่ายแฟชั่นชุดว่ายน้ำของนางเอกทำการสำรวจระหว่างวันที่ 16 ถึง 17 มีนาคม 2558 อาศัยการสุ่มตัวอย่างจากบัญชีรายชื่อฐานข้อมูลตัวอย่างหลักของนิด้าโพลจากการสำรวจเมื่อถามถึงการถ่ายแบบชุดว่ายน้ำหรือชุดชั้นในของนางเอกที่ประชาชนชื่นชอบมากที่สุดพบว่าอันดับหนึ่งประชาชนส่วนใหญ่ร้อยละ 39.13 ระบุว่าชื่นชอบการถ่ายแบบชุดว่ายน้ำชุดชั้นในของอ้ำพัชราภามากที่สุดรองลงมาอันดับ2ร้อยละ 15.48 ระบุว่าชื่นชอบชมพู่อารยาอันดับ3ร้อยละ 13.15 ระบุว่าชื่นชอบแพนเค้กเขมนิจอันดับ4ร้อยละ 10.34 ระบุว่าชื่นชอบเจนนี่เทียนโพสุวรรณอันดับ5ร้อยละ 7.94 ระบุว่าชื่นชอบพลอยเชอร์มานอันดับ6ร้อยละ 5.29 ระบุว่าชื่นชอบจักรจันทร์อคัมศิริอันดับ7ร้อยละ 3.29 ระบุว่าชื่นชอบปูปรายาอันดับ8ร้อยละ 1.12 ระบุว่าชื่นชอบขวัญอุสามณี อันดับ9ร้อยละ 1.04 ระบุว่าชื่นชอบเชียร์ที่คำพรและอันดับ10ร้อยละ 0.88 ระบุว่าชื่นชอบปุ๊กลุกฝนทิพย์ท้ายที่สุดเมื่อถามถึงเหตุผลของประชาชนที่ชื่นชอบการถ่ายแบบชุดว่ายน้ำชุดชั้นในของนางเอกที่ได้เลือกไว้ในข้อที่1พบว่าประชาชนส่วนใหญ่ร้อยละ 60.06 ระบุว่าชื่นชอบนางเอกท่านนั้นเป็นการส่วนตัวสวยน่ารักแสดงละครเก่งรองลงมาร้อยละ 20.85 ระบุว่าเซ็กซี่โดนใจร้อยละ 17.88 ระบุว่าชื่นชอบผลงานการถ่ายแบบชุดว่ายน้ำดูเหมาะสมสมวัยไม่โป๊จนเกินไปร้อยละ 0.64 ระบุว่าชื่นชอบรูปแบบทีมแนวคิดคอนเซปต์ในการถ่ายดีและร้อยละ 0.56 ระบุว่าไม่เคยเห็นมาก่อนเซอร์ไพรส์ฉีกลุค
ก็ตามนั้นแหละนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะฮะ1 ใน 10 ท่านนั้น ถ้าเกิดใครถ่ายขึ้นมาผมคิดว่าน่าจะทำให้หน้าร้อนนี้ร้อนแรงขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ เอาเป็นว่าก็มารอดูกันต่อไปครับว่าใครจะถ่าย เดี๋ยวแวะพักกันสักครู่นะครับ ช่วงหน้ากลับมาอัปเดตความเคลื่อนไหวของวงการบันเทิงกันต่อกับ True Insider ครับ สักครู่เดียว